เกมนี้จะเป็นเกมแนวบริหารหอพักนะครับ ในส่วนของภาษาเนี่ยยังไม่มีภาษาไทยนะ แต่ระบบของเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับเกมอื่นๆในแนวเดียวกันนะครับ เล่นไม่ยากแต่ว่าอาจจะต้องรอเวลานิดนึง นี่เขาให้เรา หาคนมาเช่านะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำตาม quest นะครับ ดูทางขวามือนะครับ เมนูข้างล่างรูปหน้ายิ้มนะครับ นี่ก็จะเป็น quest ให้เราทำ ถ้าเราอยากได้คนเช่าเพิ่มนะครับ ให้เรา แตะปุ่มรับสมัครนะครับ สีม่วงๆนะ แตะที่ห้องนั้นๆ แล้วก็แตะสีม่วงๆนะครับ จากนั้นก็ ให้รับสมัครนะครับ จะมีการรับสมัครอยู่สองแบบนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างห้องครัวนะครับ ให้กับห้องหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ที่เหลือจะเป็นการสร้าง ฝักบัวอาบน้ำให้กับ หนึ่งศูนย์สอง กับ หนึ่งศูนย์สาม อ่ะ เดี๋ยวเราสร้างอะไรนะ ห้องน้ำใช่ไหม เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ เฟสต่อไปเขาจะให้เราอัปเกรดนะครับ แต่ว่าเงินยังไม่พอใช่ไหม มีระบบกลางคืนด้วยนะครับ ตัวละครเราก็คือเนี่ยนั่งคิดเงินอยู่นะครับ เนี่ย นี่คือตัวละครเรานะครับ เนี่ยนะครับเขาให้เราปลดล็อก ห้องหนึ่งศูนย์สี่ละ ตรงโซนนี้ก็จะเป็น โซนร้านอาหารแล้วก็โซนซักรีดนะครับ ร้านอาหารเนี่ยปลดล็อกตอน เลเวลสองนะครับส่วนร้านซักรีดก็ ปลดล็อกตอนเลเวลสามนะครับ ข้างบนเนี่ยที่เป็นรูปดาวนะก็จะเป็นเลเวลนะครับ ถ้าเราทำตามเงื่อนไขครบ เราก็จะปลดล็อกของพวกนี้ครับข้างล่าง ไปเดี๋ยวเราไปปลดล็อกกันขาดอะไร ไม่ได้สร้างห้องน้ำ หน้ายิ้มก็จะเป็นพวกค่าความสุขของคนที่พัก นี่นะครับมีอีกหลายโซนเลยนะ เราเป็นเจ้าของหมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับปั๊มน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ไฟ ถ้าไฟไม่พอเนี่ยเราก็ต้องมาเพิ่มพวกนี้นะครับมาอัปเกรดพวกนี้เช่นเดียวกับน้ำนะครับ เลเวลสองละ พอเลเวลสองใช่ไหมก็จะมีของมาให้เราตกแต่งเพิ่มขึ้นอีก กดล็อกไปเลย ใช้เวลาอยู่ สิบสี่ นาทีนะครับสามารถ ดูโฆษณาเร่งได้นะแต่ว่ารอบละสิบนาทีนะครับอ่ะผมจะเร่งไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ร้านอาหารก็เปิดแล้วนะครับ จ้างคนนะครับ แต่ว่ารอเงินก่อน เงินไม่พอ คือเกมนี้นะครับ เราจะได้เงินช้านิดหนึ่ง ถ้าอยากได้ไวๆก็อาจจะต้องดูโฆษณาเพิ่มนะครับ พอเราสร้างตรงนี้เป็นร้านอาหารใช่ไหมครับ เราจะไม่สามารถสร้างซักรีดได้นะ ซักรีดก็ต้องมาสร้างตรงนี้แทนนะครับ ก็จะแบ่งโซนกัน อันนี้จะเป็น location นะครับ ถ้าเราทำอะไรหมดแล้วเนี่ยนะครับ เปิดครบหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถไปโซนอื่นได้นะครับนี่ ปลดล็อกตอนเลเวลสิบสอง เราสร้างฟิตเนส นอกจากเราจะสร้างแล้วนะครับ ก็อย่าลืมอัปเกรดด้วยนะนะครับ มันจะมีให้เราอัปเกรดอยู่ แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้ เงินเนี่ยอาจจะช้านิดนึง แต่ถ้าเราดูโฆษณาไปด้วยนะครับ มันก็จะไว ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ปลดล็อกอะไรต่างๆ อัปเกรดอะไรต่างๆนะครับ จนครบนะครับ ทุกห้องแล้วเนี่ย เราก็สามารถไปโซนอื่นต่อได้